จะมาลงแขกหรือ ตู้เย็น เฮ้ยไม่ใช่ตู้เย็นสิ เครื่องซักผ้า ไหนรุ่นไหนไหนรุ่นไหนดูหน่อยดูไหนรุ่นไหนช่างใหญ่ อ่าซัมซุง สิบ กิโล
นี่
ครับวันนี้เราจะมารื้อ เครื่องซักผ้าที่ไม่ยอมปล่อยน้ำนะครับ เป็นซัมซุง ซัมซุง สิบกิโลนะครับฝาบน ช่างเรากำลังกำลังเปิดน้ำอยู่เราคาดว่าตัวเปิดน้ำนะครับก็เรียกว่าตัวเดนน้ำไม่ทำงานเดี๋ยวเราจะเปิดดูกันครับ มอเตอร์เดนน้ำอันดับแรกก็จะมีที่ดึงอยู่ตรงนั้นนะครับเรามาเปิดน้ำทิ้งก่อนน้ำนี้หลายวันแล้วเน่าแล้ว <laughs> น้ำเน่าน้ำเน่าน้ำเน่าเปิดหลังนะครับน็อตสามตัวฟ้าหลังมาแล้วก็จะเห็นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับมันเป็นตัวดึงมีสายดึงดูดูดูตรงนี้นะครับ เวลาเราไปซื้อ เราก็ถอดตัวนี้แหละไป ไปไปเทียบเอานะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่า นี่นะครับนี่ดึงออกมาแล้วดึงออกมาแล้ว น็อตสองตัว น็อตสองตัวออกมานะครับสาย สายดึง สายดึงก็เอาเข้าไปนะครับมันเป็นสาย ตัวที่ดึงมันอยู่ครับ คิว เอ สองสอง ถอดออกมาแล้ว นี่มีน็อตแค่สองตัวนะครับสำหรับเครื่อง ซักผ้ารุ่น สิบกิโลซัมซุงนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรมา ช่างทำเองช่างทำเอง ได้มาแล้วอะไรนี่ของเก่า อันนี้รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่เหมือนกันทุกประการเป็นพลาสติกเบาๆ สังเกตว่ารูมันจะตรงกันนะครับรูรูตรงที่ลกลงไปเนี่ยนะครับมันจะเท่ากัน เดี๋ยวเราจะให้ช่างใส่นะครับช่างเจ้าของบ้าน ช่างของเราก็เอาตัวนี้นะครับคล้องก่อน ที่เป็น อันนี้แล้วก็ ยัดลงตัวนี้ขั้วเก่านะครับแต่นนเข้าไปได้ เพราะว่ามันมืดจะเกินนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ตัวดึงตัวดึงก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ครับปลั๊กตัวนี้เหมือนเดิมนะครับมันจะมีไฟสองสายล่ะเข้าไปลงไปเลยครับเออไม่มีปัญหา อ่ามันจะมีปัญหาว่ามันจะใช้ได้เท่าหรือเปล่านะครับเท่านั้นเอง ประกอบประกอบเข้าแล้วนะครับตอนนี้เปิดน้ำ เปิดน้ำเข้าน้ำเข้าเดี๋ยวเราจะทดลองดูนะครับ เราจะทดลอง ตอนนี้ลงแขกนะครับทั้งครอบครัว แล้วเราจะลองเปิดน้ำทิ้งดู คนซ่อมไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซ่อม อ้าวน้ำไหลมาแล้ว แปลว่าเปิดแล้ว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 น้ำไหลแล้วนะครับ เรียบร้อยยี่ดูดูช่างครับ ดูช่างเต็มบ้านนะครับ <laughs> คนใช้ไม่ได้ทำคนทำไม่ได้ใช้ นี่เขาเรียกว่าลงแขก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  ครับสำหรับท่านที่ชมแล้วถ้าหากว่าพออกพอใจถูกใจ อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับ Subscribe ครับขอบคุณครับสำหรับท่านที่ชมคลิปนี้ครับ การเปลี่ยน มอเตอร์เรล น้ำทิ้ง ของซัมซุง สิบ กิโลด้วยตัวเองไปซื้อมา ราคาเท่าไหร่นะช่าง
อ่าสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าสั่งออนไลน์ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็รวมแล้วก็
แล้วแต่ร้าน
สามร้อย เหมือนเดิมครับ
แล้วแต่พื้นที่
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ